ครับครับสวัสดีครับพี่โจโ้นะอ่ะตอนนี้เราลงมาที่ที่สวนแล้วนะที่ที่เห็นตรงนี้คือเราจะใช้โสมแดงนะครับนะโสมแดงกับคว้าบ,บวกกันว่าอ่ใช้เนี่ยนะจะแตกต่างไงบ้างแล้วด้านริมสุดด้านโน้นเลยนะที่ไม่ได้ปักป้ายจะใช้โสมแดงปกตินะครับนะที่ที่พี่โจ้เขาใช้อยู่นะแล้วเราฝั่งด้านอ่ด้านนี้นะจะใช้คว้าอย่างเดียวนะครับด้านนี้ใช้คว้าอย่างเดียวนะ ทีนี้เด anyway> ี๋ยวมาถามพี่โจ้ก่อนเนาะเพราะปกติพี่โจ้เนี่ยใช้สมแดงกับคานาอยู่แล้วนะแล้วทีนี้เนี่ยเราจะมาทดลองอที่นี่นะครับว่าสี่ครั้งแล้วครั้้งแลวใช่ไหมครับครับก่่ออนืนเดี๋ยวเรามาทําความรู้จักพี่โจ้ก่อนเนาะว่าใช้สมแดงตอนนี้ใช้สมแดงอยู่แล้วนะครับนะแต่เราควักมาทดลองด้วยเดี๋ยวมาถามพี่โจ้นะใช้ไปสี่ครั้งแล้วเนี่ยประทับใจยังไงบ้างก่อนใช้และหลังใช้เนาะครับอพี่โจ้สวัสดีครั้งหนึ่งพี่โจ้นิดนึงคานาเนี่ยอายุเก็บเกี่ยวเขาประมาณเท่าไหร่ครับห้าสิบวันห้าสิบวัน ครับพันธุีโชคนี่ห้าสิบวันห้าสิบวันออกเรียกว่าพันธวีโชคครับพี่โจ้นี่ใช้สมแดงรุ่นนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกแล้วก็ทําต้วนี้ครั้งแรกครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตนะครับแล้วสมแดงก็เพิ่งรู้จักครั้งแรกเหมือนกันก็เพิ่งรู้จักครับแล้วตอนนี้เนี่ยสมแดงใช้กับคนาทั้งหมดไปกี่ครั้งแล้วสี่ครั้งครับสี่ครั้งเนาะทเดี๋ยวถามพี่โชคนิดนึงเนาะว่าก่อนใช้กับหลังใช้ต่างกันยังไงบ้างครับพี่โชคก่อนใช้เป็นยังไงบ้าง ก็ไม่เคยใช้ตรงน่้หรอครับใล้คนได้ยังยาวครับก็ตอนที่เราวานมานธุ์ใหม่ก็ไม่ใช้ยาอะไรับงืิ้นจะเป็นใบอะไรไม่เป็นไรพอเราย้ายเลยวพอย้ายแบบไหนให้มันใช้เคียงกันเนี้ยก็เริ่มใช้ครั้งแรกก็ใช้แต่ตุ่มแดงมาตั้งแต่เริ่มต้นลครั้งแรกเลยกี่วันฉีดครั้งครับไม่ไม่ก็อยู่ที่เราเรสิบกว่าวันสิบกว่าวันนะฉีดหนึ่งมาะตัวร่างตัวร่างนี้ก็เลือเจ็ดวันเจ็ดวันนี้เี่ลไสุดดี แต่งใบถ้วยอ<ช>่ะครับก็อยูย่สี่วันครับอ่าเจ็ดอ่าสิบวันนะช่วงเริ่มต้นแล้วก็เจ็ดวันแล้วก็สี่วันครับและฉีดมาทั้งหมดแล้วสี่ขังสี่ขังอัตราชวนอ่าที่ที่เจ้าใช้เนี่ยเท่าไหร่ครับที่ที่สมแดงใช้ร้อยเจ็ดสิบลิตรครั้งแรกครับก็ใช้ประมาณสิบสี่อ่ะประมาณสิบขีแรกเลยนะสิบรัร้งละสมแดงกี่ซีซีนะร้อยสิบซีซต่อต่อน้ำยี่สิบลิตร 1 0ซีต่อน้ำ20ลิตรนะในตอนเริ่มต้นครับแล้วต่อมาแล้วครับก็ใช้ฝ้าครึ่ง 150cc อ๋อฝาสมแดงนะฝาครึ่งเนี่ยโทษนะครับพี่โตครับฝาสมแดงฝาครึ่ง1 5 0ซีครับต่อน้ำ180ลิตรอ๋อปอนน้ก็เท่าเดิมน้ำขึ้นขึ้นหน่อยนึงขึ้นนิดนิดขึ้นประมาณ10ลิตรใหญ่อ่ะมันจะต้องฝัใหญ่อ๋อในเที่ยวล่าสุดนี่190190ครับอ๋อความหมายคือถ้าผักต้นโตมากขึ้นก็ต้องใช้ปนมาลมากขึ้น ตามตามตามอายุของผักครับคือผักเล็กเราก็ฉีดนิดเดียวอะไรเงี้ยมันก็ทั่วเลยมันผักใหญ่มันต้องฉีดช้าแล้วก็โอฉีดให้ทั่วๆหน่อยเด็กยังเที่ยวหลังในยังใช้ประมาณสักร้อยลิตรเนี่ยใช่ไหมครับครับแล้วฉีดที่เที่ยวหนึ่งใช่ไหมพี่โจ้นะแต่งใบครับแต่งใบให้ใบมันชันนะอันนี้เราจะถามความประทับใจพี่โจ้นะว่าใช้แล้วประทับใจตรงไหนบ้างครับพี่โจ้ครับคือไอ้ฮอร์โมนตัวเนี้ยนะมันเป็นข้องอินซีเข้มข้นใช่ไหมล่ะครับพอเราฉีดลงไปแล้วก็ฉีดกายพวกยาฆ่าแมลงนิเชื้ออรราะไเนี่ย ใบมันไม่ดุง้งใบมันจะเรียบสวยใช่ไหมอืมถ้าก็นทองตู้นะใบจะดุง้งใบหน่อยนิดนึงครับอ่าครับใบนี้ใบจะสวยเรียบถ้าคนอื่นเขาค่ายกันได้สิบบาทเราก็สิบซองอย่างเงี้ย้องลำสวยอืมครับพี่เจบอกใบมันเนียนเรียบมันสวยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะแบบเมื่อนดูว่านะ่ะ เราชีดยาค่าแมลงอย่างเงี้ยมันเคยอยู่มังไม่อยู่บังชีดตะที่มันมันอยู่เลยอ่ะเ,ออเมื่อมันจะไปลดระทธิภาพของไอ้ตัวมแมลงให้มีมกําลังน้อยอะไรเงี้ยออผมมองในแง่นี้นะที่ผ,<ม>ผ